อันนี้เมนูอะไรครับพ่อใหญ่
ทำยำสะเดาไข่ ต้มครับ
นึกว่าไข่เค็มไข่เค็ม
ยำสะเดาไข่ต้ม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับเมนูเราวันนี้ นี่ช่วงนี้ฤดูสะเดาออก
อันนี้สะเดาแบบไทยๆ
นี่ครับดูการจัดจานเป็นตาแซ่บ นี่สุดยอดครับ
ไม่ไม่ไม่ได้แวะตลาดไม่ได้ซื้อกุ้งเอาเป็นกุ้งทำแล้วแล้วกันนะ
เออเป็นเอาไปกุ้งกุ้งใหญ่แทน
อ่าเป็นกุ้ง เป็นตากุ้งทำแล้วกัน
<laughs> กุ้งกุ้งห้าสิบโล <laughs> กินเท่าไรก็ไม่มีวันหมดนะครับ <laughs> นี่ครับ มาครับพี่น้องใครสนใจ เมนูยำสะเดาไข่ต้มครับ นำเสนอวันนี้ จากเชฟกุ้งครับ <laughs> นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมก็ยังไม่เคยกินหรอกครับ ครั้งแรกที่พ่อใหญ่ทำให้กิน ครับ มาครับเดี๋ยวมาลองกินครับว่ามันจะแซ่บขนาดไหน ลองกินกันดูครับนี่หน้าตา พี่น้องคนไหนเคยทานก็
คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์บอกเลยนะครับ
พี่น้องท่านใดได้คอมเมนต์มาได้เลยครับรสชาติเป็นแบบไหนอันนี้
ใช่ครับ แต่นี้เพิ่งครั้งแรกครับ เพิ่งนำนำเสนอครั้งแรกของ เมนูนี้ครับยำสะเดาไข่ต้มครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมก่อน